ครับ วันนี้ก็มาอู้มาจ๋าเรื่องของสืบสานตำนานหมอเมืองกั๋นต่อนะครับ ก๋านฮักษาโดยวิธีของหมอเมืองสมัยแต่ก่อน คนไข้ โดยเฉพาะคนไข้ตี้มีอาก๋านเจ็บๆ ปวดๆ ก็อย่างตี้ผมได้เกยเล่าไปว่าเปิ้นจะมีก๋านนวด มีก๋านตอกเส้น มีก๋านย่ำขาง มีก๋านจู้ขาง วันนี้ก็มีตั๋วอย่างของคนไข้นะครับ ตี้ผมได้ไปทำก๋านฮักษา อันนี้ก็เป๋นคนไข้ตี้มีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบนะครับ คนไข้ท่านนี้ก็บ่สามารถตี้จะลุกนั่งได้ครับ ต้องนอน นอนอย่างเดียวครับ ผมก็จะใจ๊วิธีก๋านนวดนะครับ อย่างตี้ท่านหันนะครับ ก็จะมีนวด เพราะว่าเฮาไปจับดูแล้ว ไปซามผ่อแล้วก็ตี๋นเปิ้นเย็นนะครับ ผากขวา ก็เลยต้องมีก๋านนวด เพื่อหื้อจะเลือดนะครับ หื้อเลือดเนี่ยไปเลี้ยงในส่วนต่างๆ ครั้งตี้สองนี่ก็คนไข้ท่านนี้ก็สามารถตี้ลุกนั่งได้นะครับ ลุกนั่งได้ จากหั้นก็ทำก๋านย่ำขางครับ ผมก็ทำก๋านย่ำขาง ย่ำขาง จู้ขาง ตรงไหนตี้บ่สามารถย่ำได้ก็ใจ๊วิธีก๋านจู้ ก็คือจู้ยาหรือจู้ขางเนี่ยครับ เอาความฮ้อนไปประคบ ประมาณนั้นนะครับ ก็ทำอย่างอี้อยู่ ครั้งเนี่ยตี้หันเนี่ยครับ เป๋นครั้งตี้ 6 เป๋นครั้งตี้ 6 ก็สามารถตี้จะสามารถลุกขึ้นนั่งนะครับ โดยเฮายื่นมือไป เปิ้นก็สามารถจักแขนเฮาเนี่ยครับ ลุกขึ้นนั่งโดยวิธีเบาๆ แล้วก็หัดเดินละ นั่งตามมา เออ มา ลุก ลุก นี่ นั่งครับ ตามมาลุกเลยครับ ลุกเลย เอาตามมาลุกมาเลย
หนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้ เก่งขนาด
แข้งขาเริ่มมีแฮงแล้วนะครับ
เออ เดี๋ยวมา
ครับ ก็ตี้ท่านหันอยู่นี่นี่คือเป๋นวิธีก๋านนวดนะครับ เฮาก็จะนวดเพื่อตี้จะหื้อลม หื้อเลือดไปกระจายไปทั่วนะครับ ร่างกาย ตรงไหนถ้ายังเย็นๆ อยู่นะครับ ก็นวด ส่งนะครับ ส่งลม ส่งเลือดนะครับ ร่างกายของเฮาทุกส่วนนะครับ ไม่ต้องอุ่น คนปกติ แต่ถ้าว่ามีจุดใดจุดนึ่งเย็นเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำก๋านนวดหื้อเลือดเนี่ยไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายนะครับ นวดเบาๆ อาจจะนวดทั้งตั๋ว นวดแขนขานะครับ หลัง นี่ นวดทุกจุดนะครับ นี่ก็เป๋นวิธีก๋านนวด นวดหื้อกับคนไข้ก่อนนะครับ ก่อนตี้จะไปทำก๋านอื่นๆ อาจจะไปย่ำขาง ไปจู้ นี่ก็คือนวดหื้อคนไข้เปิ้นได้ คลายเส้น เคลียร์เส้นนะครับ เปิ้นฮ้องว่าเคลียร์เส้นเหียก่อน หลังจากนั้นเฮาก็ทำก๋านฮักษาด้วยวิธีอื่นกั๋นต่อไปนะครับ นี่คือก๋านนวดครับ สำหรับต๋อนนี้นะครับ มันจะเป๋นก๋านตอกเส้นนะครับ เส้นบางเส้นเนี่ยก็มันตึงเนาะ มันตึงหรือบางจุดนะครับ ตี้มันนวดมือละ บางทีหมอก็บ่ใค่ไหวอะครับ มันเข่งแก่ ก็ต้องอาศัยตั๋วจ้วย เครื่องไม้เครื่องมือ ก็คือใจ๊ไม้ตอกครับ ในก๋านตอกเส้น วิธีก๋านตอกก็จะมีหลากหลายวิธีหลายๆ ตำฮานะครับ ในส่วนของผมนี่ก็จะตอกเบาๆ ก่อนนะครับ เพราะว่าคนไข้เปิ้นยังใหม่อยู่นะครับ ก่ำลังฟื้นตั๋วใหม่ ก็ตอกเบาๆ ต๋ามแนวเส้นนะครับ แข้งขา แล้วก็หลัง เฮาจะเว้นตรงตี้เป๋นกระดูกนะครับ เว้นตรงตี้เป๋นกระดูก แล้วก็ทำก๋านตอกไปทุกจุดเลยนะครับ ขณะตี้ตอก เฮาก็มีสมาธิในก๋านตอก และขณะเดียวกั๋นนะครับ เปิ้นก็จะ โบราณเนี่ยเปิ้นมีก๋านท่องคาถาไว้ในใจ๋นะครับ ประกอบกับก๋านตอกนะ ก็ตอกไปทุกส่วนนะครับ ถ้าตรงไหนมันนิ่มๆ เสร็จนะครับ เฮาก็ปอละ หลังจากตอกเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์เส้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ได้ทำก๋านฮักษาด้วยวิธีอื่นกั๋นต่อไปนะครับ ก็ ครับ นี่เป๋นก๋านจู้ขางหรือจู้ยาครับ เฮาจะหันว่าในลูกประคบเนี่ย จะมีสมุนไพรสดนะครับ สมุนไพรสดหลายๆ ตั๋ว หลักๆ ก็คือจะใจ๊ไพลหรือว่าปูเลยเป๋นหลัก แล้วก็สมุนไพรตั๋วอื่นแหมหลายตั๋ว อยู่ในลูกประคบ เสร็จแล้วเฮาก็เอาไปจู้ครับ ขางตี้ก่ำลังเผาฮ้อนๆ นะครับ ขางนี่เตรียมไว้จะย่ำขาง แต่ว่าจู้เปิ้นเหียก่อนนะครับ บางจุด หรือย่ำแล้วไปจู้ทีหลังก็ได้ครับ ก็ได้แล้วแต่หมอเนาะ อันนี้ก๋านจู้ขางเนี่ยนะครับ บางจุดตี้เฮาย่ำบ่ได้ อย่างคอกา ง่อนกาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเฮาจะบ่สามารถจะย่ำลงน้ำหนักได้ มันเป๋นอันตราย ก็เลยใจ๊วิธีจู้ครับ อย่างแขนนะครับ แขน หรือจุดบางจุดตี้เปิ้นเจ็บหนักๆ เฮาก็บ่สามารถตี้จะย่ำได้ ก็ใจ๊วิธีจู้เนี่ยแหละครับ เฮาก็ก้อยจู้ไป จู้ไปนะครับ ในใจ๋เฮาก็นึกคาถาตั้งสมาธิ แล้วก็ขณะเดียวกั๋นวิธีก๋านจู้นะครับ หลังจากเฮาเอาไปประคบกับไถตี้มันมีความฮ้อน เฮาก็ต้องมาลองจู้ตั๋วเฮาก่อน เป๋นก๋านเทสนะครับ เป๋นก๋านทดลองว่าฮ้อนบ่ฮ้อน เสร็จแล้วก็เอาไปจู้หื้อกับคนไข้นะครับ ก็ทุกๆ บริเวณนะครับ ตี้เฮาหันสมควรว่า อ๋อ ตรงนี้ต้องจู้ ตรงนี้ต้องจู้นะครับ หื้อเส้นมันนิ่ม หื้อเส้นมันคลายนะ หื้อเกิดความฮ้อนนะครับ ไล่เลือดไล่ลมว่าอั้นเต๊อะ นะ ก็ก้อยเยียะไปเยียะไป จ๋นเสร็จนะครับ จ๋นเสร็จในเรื่องของก๋านจู้ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเตรียมย่ำขาง ครับ นี่ก็จะเป๋นก๋านย่ำขางนะครับ ก๋านย่ำขาง ก็คือสามารถตี้ลงน้ำหนักได้นะครับ ในส่วนตี้ฮู้สึกว่าคนไข้เนี่ยเปิ้นจะเจ็บนัก ย่ำขาง ย่ำขางนี่ก็จะเริ่มต้นจากก๋านไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูขาง ขึ้นครู เฮาเปิ้นฮ้องว่าขึ้นครูครับ ตังหมอก็ทำก๋านขึ้นครูนะ ก่อนตี้เฮาจะย่ำขางนะ เฮาจะเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับ นั่นคือสมุนไพรนะครับ สมุนไพรเตรียมมาจากบ้าน เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไพลหรือว่าปูเลยเป๋นหลัก แล้วก็มีเหล้าครับ น้ำมันงา นี่ และอาจจะมีสมุนไพรอื่นๆ ก็ได้ พร้อมแล้วนะครับ ก็ขึ้นครูขางหรือไหว้ครูเหียก่อน หลังจากนั้นก็จัดท่าคนไข้ จัดเตรียมสถานที่นะครับ ตังหมอก็จะเริ่มย่ำขาง โดยจะเริ่มตัง อย่างผมนี่ผมจะย่ำตังแข้งตังขาเหียก่อน เพราะขณะตี้เฮาตอกเส้น ขณะตี้เฮานวดนะครับ เฮาจะฮู้ละ เฮาจะฮู้ละว่าตรงไหนเปิ้นเก่ง ตังไหนตี้ฮู้สึกว่าเอ็นมันจะตึงนักๆ อะครับ เข่งนักๆ อะ เฮาจ๋ำไว้แล้วครับ เฮาจ๋ำไว้ละ เวลาเฮาจะมาย่ำ เฮาก็ย่ำตรงหั้นนักเป๋นพิเศษนะครับ ตาตี้ตึงๆ เนี่ยครับ ย่ำเกียร์ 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 ดังตี้ท่านหันนะครับ นะ ก็จัดท่าคนไข้ แล้วก็ย่ำไปต๋ามแขนเนาะ สมมุตินะครับ ย่ำไปต๋ามขาครับ จะเป๋นขาด้านข้าง ขาด้านหลัง ขาด้านใน อันนี้ก็เฮา ขณะตี้เฮาตอกเส้น เฮานวดเนี่ย เฮาจะฮู้แล้วว่า อ๋อ ตั๊ดนี้เดี๋ยวเวลามาย่ำขาง เฮาต้องลงหนักตั๊ดนี้เน่อ เฮาต้องเน้นตั๊ดนี้เน่อ อย่างเงี้ยครับ ก็ย่ำขางก็คืออาศัยความฮ้อนนะครับ อาศัยความฮ้อนนี่แหละ ความฮ้อน ใจ๊ความฮ้อนนะครับ ประคบนะ แต่ว่ามันเป๋นศาสตร์แหมอันนึ่งนะครับ ซึ่งโบราณเนี่ยก็ถือว่าขางเนี่ย มันสามารถตี้จะฮักษาได้ก็คือขางได้มาจากใบไถนะครับ ตี้เปิ้นใจ๊ไถนาควายสมัยแต่ก่อนนะ มันเป๋นแร่เหล็กกับแร่พวงผสมกั๋นเนาะ เอาไถนาครับ ไถนา แล้วเปิ้นเจื้อว่ามันจะไถพยาธิพยำของคนไข้ได้ตวย เพราะฉะนั้นก็อยากจะหื้อเป๋นความฮู้กรณีศึกษานะครับ คนตี้ยังบ่เกยหันกำเตื้อนะครับ นี่มันเป๋นของเมืองเฮา เปิ้นทำมาเมินนะครับ บ่าเดี่ยวนี้มันเกือบจะสูญหายแล้วครับ บ่ค่อยมีใผอนุรักษ์ฮักษาละนะ บ่ค่อยมีใผอนุรักษ์ฮักษานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าท่านตี้เกยหัน อ๋อ เป๋นอย่างอี้อย่างอี้นะครับ นี่ก็เป๋นวิธีก๋านนะครับ อาจจะรายละเอียดได้บ่ครบถ้วนนะครับ เนื่องจากเวลามันมีน้อยมีจ๋ำกัด ผมก็เลยต้องมาเล่าหื้อกับท่านฟังนะครับ ในช่วงของ สืบสานตำนานหมอเมืองนะครับ นะ วันนี้ก็ได้กั๋นไป ได้หันภาพ ได้หันก๋านสาธิตนะครับ จริงๆ ภาพตี้หันนี่บ่ได้เป๋นก๋านสาธิตนะครับ เป๋นก๋านฮักษาจริง แต่ตัดออกมาเป๋นบางช่วงบางช่วงนะครับ หื้อต้านได้หัน เพราะว่าผมได้ไปฮักษาอย่างคนไข้ตี้หันนี่นะครับ ก็ฮักษาจริง ฮักษามาหลายเตื้อ ครั้งนี้เป๋นครั้งตี้ 6 นะครับ แต่ตี้ต้านหันอยู่นี่ พัฒนาการของคนไข้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ ต๋ามลำดับ อันนั้นก็ถ้าหากว่าต้านเป๋นคนเมือง หรือต้านมีความศรัทธาในหมอเมือง อาจจะบ่ใจ้คนเมืองก็ได้นะครับ อยากจะสืบสานภูมิปัญญาแผนโบราณนะครับ ทุกภาคนะครับ เปิ้นก็มีของดีหมดละ แต่ของเฮานี่ก็เป๋นของดีของภาคเหนือของคนเมือง ก็จ้วยกั๋นอนุรักษ์สืบสานกั๋นไว้นะครับ หื้ออยู่ไปเถิงลูกเถิงหลานเนาะ ฝากไว้กับปี้น้องตี้ก่ำลังติดต๋ามฮับชมอยู่ในขณะนี้ตวยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ในเรื่องของก๋านนวดตอกเส้น จู้ขาง ย่ำขาง เดี๋ยววันต่อไปนะครับ ก็ได้มาอู้มาจ๋ากั๋นหลายเรื่องหลายราวนะครับ มันมีเรื่องตี้ต้องมาอู้มาจ๋า ทยอยไปกำน้อยกำน้อยนะครับ ทยอยไปฟังไป ผ่อไป ติดต๋ามกั๋นไป ต้องขอขอบคุณปี้น้องคนฟังนะครับ ตี้มีความสนใจ๋ในเรื่องของหมอเมืองนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนก็แล้วกั๋น เดี๋ยวต๋อนหน้าก็มาว่ากั๋นต่อนะครับ เอามา ลุก ลุก นี่นั่งคนเดียวได้